วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม T2CAR ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้พามาดูรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง Isuzu MU-X สองจุดห้า DVD ขับเคลื่อนสองล้อครับ คันนี้สีขาว เงาเงาใหม่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียม ตัวอักษร Isuzu สีแดงนะครับ กันชนหน้าดูบึกบึนมาก ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ใสๆ ยามค่ำคืนสว่างดีครับ รุ่นนี้มี daylight มาให้ มีแม็กอลลอยนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว เดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านในกันบ้างว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง สภาพภายในนะครับ จะเป็นโทนสีดำตัดด้วยเบาะสีเบจนะครับ เบาะจะเป็นเบาะเดิมโรงงาน ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มียุบนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีมาก ส่วนเบาะด้านหลังจะนั่งสบายครับ สามารถเบาะเอนพิงได้นะครับ ช่องว่างระหว่างคนนั่งกับคนขับนะครับ จะมีพื้นที่มากพอไม่ปวดขาครับ ขึ้นลงง่ายนะครับผมสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ก็จะพับมาแบบนี้เลย เข้ามาอย่างนี้ได้เลยครับ ส่วนด้านท้ายเวลาพับเบาะ จะเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้อีกมากนะครับ จะพับแล้วเรียบไปแบบนี้เลย นี่ สามารถวางของและสัมภาระได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญรถคันนี้ผมอยากจะบอกว่า เดิมทั้งคันครับ ดูหัวน็อตได้ครับ ไม่เคยมีการแกะหรือการถอดเลย ใสๆเลยฮะคันนี้ เดี๋ยวประตูด้านคนขับผมจะดึงเม็ดอาร์คให้ดูนะครับผม นี่ครับอาร์คจากโรงงานจะบางๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยสวยๆเลย คันนี้ผมรับประกันให้ว่าเดิมทั้งคันจริงๆลองเข้ามาชมดูได้ครับ สำหรับห้องเครื่อง ใหม่ๆไม่มีเยิ้มครับ คานจะเป็นคานเดิมๆนะครับผมหัวน็อตเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะฮะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยคันนี้ ยอมรับประกันว่าเดิมจริงๆ สำหรับเจ้า MU-X คันนี้ เราขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย สามารถนัดดูรถได้ทุกวันนะครับผม ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นไม่มีวันหยุดครับ